สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมา เริ่มต้นเรียนรู้การใช้สีน้ำนะคะ เริ่มต้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะคะโดยเริ่มต้นจากสิ่งแรกนะคะ กระดาษนะคะ กระดาษสำหรับใช้ในการวาดภาพระบายสีนะคะ นักเรียนจะใช้กระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษในสมุดวาดเขียนก็ได้นะคะ คุณครูไม่ว่าแต่ว่าขอร้องว่าอย่าใช้กระดาษ เอ สี่ ปกติที่ใช้ในสำนักงานนะคะ พวก ดับเบิล เอ อะไรอย่างนี้ไม่ไม่เอามาใช้ในงานทัศนศิลป์นะคะ โดยเฉพาะงานที่จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้สีน้ำเนี่ย กระดาษอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราผสมสีด้วยน้ำไปแล้วมันก็จะมีความชื้นนะคะ พอมาลงในกระดาษที่มีความบางอย่างนี้นะคะ มันก็จะยุ่ยแล้วก็งานนักเรียนก็จะเสียหายไปนะคะ ไม่ใช้กระดาษแบบนี้นะคะ ใช้กระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษ วาดเขียนในสมุดวาดเขียนนะคะสำหรับคนที่ใช้กระดาษร้อยปอนด์ก็ควรจะมีกระดานรองวาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่ต้องมีต้องจัดเตรียมต่อไปก็คือต้องมีอยู่แล้วในเรื่องของการวาดภาพระบายสีก็คือยางลบและดินสอนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเน้นหนักในเรื่องของการใช้สีน้ำนะคะ สิ่งที่เรียนจะต้องจัดเตรียมต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีนะคะ สีน้ำก็จะมีหลายประเภทนะคะ มีทั้งเป็นลักษณะที่เป็นกล่องเป็นหลอดเล็กๆนะคะ หรืออาจจะเป็นหลอดใหญ่อย่างนี้นะคะ ในลักษณะของสีอะคริลิกก็ใช้ได้นะคะ หรือสีโปสเตอร์นะคะ ที่มีอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็ใช้ได้ แต่คุณครูให้นักเรียนใช้ ในการสร้างงานตอนนี้นะคะ ให้ใช้เพียงแค่สามสี ซึ่งเป็นแม่สีก็คือแดงเหลืองน้ำเงินนะคะ ซึ่ง ในร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็จะมี สามสีตามที่คุณครูกำหนดนะคะ แล้วก็จะมีสีอื่น มาให้อีกหนึ่งสีนะคะ ซึ่งสีอื่นที่ผสมมาด้วยเนี่ย ยังไม่เอามาใช้ตอนนี้นะคะ บางกล่องอาจจะเป็นสีดำ บางกล่องเป็นสีขาว หรือบางกล่องอาจจะเป็นสีเขียวอื่น หรือสีอื่นๆที่ไม่ใช่สามสีในแม่สีนี้ก็ยังไม่ต้องเอามาใช้นะคะ ในขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเอาไว้คุณครูให้สร้างงานโดยอิสระ โดยการใช้สีได้ตาม ความ ต้องการของนักเรียน นักเรียนค่อยเอามาใช้นะคะ ตอนนี้เราใช้แค่สามสี เพราะเรากำลังจะเรียนในเรื่องของการผสมสีจากแม่สีทั้งสามสีนี้ให้กลายเป็นหกสีหรือสิบสองสีนะคะ โดยการใช้แม่สี เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อสีอื่นๆมาด้วยที่เป็นสีสำเร็จมาแล้วยังไม่ให้มาใช้กับงานนี้นะคะ อ่ะ วัสดุต่อไปที่นักเรียนจะต้องมีในการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้สีน้ำก็คือจานสีและพู่กันนะคะ จานสีและพู่กันสำหรับพู่กันก็ควรจะมี อย่างน้อยควรจะมี สองอันขึ้นไปนะคะ ก็ใช้เบอร์ที่ กลางๆนะคะ สักประมาณเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะคะ หรือถ้าใครสามารถจะมีได้สามอัน สามขนาดก็จะดีมากๆเลยนะคะ เริ่มจากเบอร์เล็ก เบอร์กลาง แล้วก็เบอร์ใหญ่นะคะ สำหรับจานสีนั้น ถ้านักเรียนซื้อสีแบบนี้นะคะ ซื้อสีแบบนี้นะคะ ในร้านสะดวกซื้อนะคะ ในนี้ก็จะมีในกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะมี จานสีให้มาด้วย นักเรียนก็ไม่ต้องซื้อจานสีแยกต่างหากนะคะ เขาจะให้จานสีมาด้วยเลยนะคะ ต่อไป วัสดุที่คุณครูพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือพู่กันนะคะ พู่กันเป็นหัวใจหลักเลยในการสร้างสรรค์งาน เพราะว่า ข้อ สำคัญคือพู่กันจะต้องสะอาดอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนใช้เสร็จทุกครั้งจะต้องล้างนะคะ จะต้องล้างแล้วก็เช็ด นะคะ เช็ดด้วยผ้า ผ้า ผ้านิ่มๆนะคะ ผ้าสะอาดนิ่มๆ หรือกระดาษทิชชู่นะคะ ต้องเช็ด ทำความสะอาดเสร็จแล้วต้องเช็ดทุกครั้งนะคะ ให้แห้งนะคะ วิธีการเช็ดก็คือ นะคะ เช็ดแบบนี้นะคะ นะคะ ไม่ ไม่ ไม่จุ่มลงไปแล้วถูๆอย่างนี้ไม่เอานะคะ ซึ่ง ลักษณะอย่างนี้อย่างที่คุณครูบอกนี่ขอเป็นข้อห้ามเลยนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนที่ชอบใช้พู่กันนะคะ แล้ว ปักลงไป ในลักษณะของการตั้งฉากนะคะ แล้วก็หมุนเล่นแบบนี้ไม่เอานะคะ พู่กันเสียหมดนะคะ โดยเฉพาะพู่กันที่ มีคุณภาพนักเรียนจะซื้อมาเนี่ย มันก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็อย่าทำให้มันเสียนะคะ อย่ามาเล่นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพู่กันจะเสียไปเลยแล้วก็มาใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าปลายพู่กันมันแตกออกแบบนี้แล้วเวลานักเรียนระบายเนี่ยมัน control ไม่ได้แล้วมันจะแตกสเปะสปะเลอะเทอะไปหมดนะคะ อย่าอย่าทำเด็ดขาดนะคะ สำหรับพู่กันเวลานักเรียนใช้ใช้ไปนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันแตกออกนะคะ มันไม่สามารถจะตัดเส้นได้ ควบคุม เอ่อ control มันได้เนี่ย ก็มี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอาพู่กันเนี่ยนะคะ ไปจุ่มนะคะ ไปจุ่มลงในไข่ขาว แล้วก็ใช้มือลูบเบาๆให้มันเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ นักเรียนก็จะสามารถมีพู่กันที่เปรียบเสมือนใหม่มาใช้ได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้คือไปปั่นในลักษณะของการตั้งฉากจนมันบานขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ จุ่มในไข่ไก่ก็คง ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่าอย่าทำนะคะ ต่อไป น้ำสำหรับใช้ในการผสมสีนะคะ ขอให้มีสองขวด ขวดแรกเอาไว้สำหรับใช้ในการผสมกับเนื้อสีนะคะ เราต้อง เราจะใช้ลักษณะการควักสีออกมาจากหลอดแล้วป้ายเลยเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าในสีที่มากับหลอดมันจะมีความหนืดนะคะ เราต้องใช้น้ำเจือจางลงไปนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใส่มากจนเกินไปจนจาง ซีดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ใส่น้อยจนสีก็ยังยังเข้มข้นเป็นหนืดๆอยู่นะคะ อีกขวดหนึ่งเอาไว้สำหรับการล้างพู่กันนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนที่มีพู่กันเพียงอันเดียวนี่ยิ่งต้องมีความระมัดระวังให้มาก เพราะทุกครั้งที่นักเรียนล้างลงไปนะคะ เวลาล้างล้างแบบนี้นะคะ ไม่เอานะไปหมุนหมุนให้ปลายพู่กันบานอยู่ก้นขวดไม่เอานะคะ เมื่อล้างเนี่ยทุกครั้งที่ล้างนะคะ นักเรียนจะต้องล้างให้สะอาดล้างให้เกลี้ยงนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนที่มีพู่กันเพียงอันเดียว เพราะว่าถ้านักเรียนล้างไม่เกลี้ยง ยังมีสีเดิมที่ใช้ติดหลงเหลืออยู่ พอนักเรียนไปจุ่มลงในสีใหม่เนี่ย ไอ้สีที่ติดอยู่เดิมเนี่ย มันก็จะไปผสมกับสีที่ผสม เรากำลังจะใช้ใหม่แล้วมันก็จะกลายเป็นสีที่เพี้ยนแตกต่างบิดเบือนไปจากที่เราต้องการจะใช้นะคะ ต่อไปวิธีการผสมสีนะคะ ก็ให้นักเรียนบีบบีบสีนะคะ บีบสีลงใน เราจะไม่ใช้วิธีการเทน้ำมารอไว้ในหลุมจานสีก่อนไม่เอานะคะ เราจะบีบสีลงไป เทสีลงไปสำหรับ ใครที่ใช้ลักษณะเป็นขวดแบบนี้เหมือนในร้านสะดวกซื้อนะคะ วิธีการให้นักเรียน เราจะไม่ใช้ลักษณะการเทสี เทลงไปอย่างนี้ไม่เอานะคะ นะคะ เรา control ไม่ได้แล้วนักเรียนก็ สิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ วิธีการถ้าใครใช้สีเป็นขวดแบบนี้นะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ แบบนี้ในร้านสะดวกซื้อให้ใช้วิธีการ ใช้พู่กันนะคะ ควักออกมาหยอดในจานสีก่อนนะคะ ไม่ใช้วิธีการเทลงไปนะ แต่สำหรับใครที่ใช้เป็นหลอดแบบของคุณครูก็อนุญาตให้บีบสีนะคะ บีบลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ พู่กัน พู่กันสะอาดนะคะ หรือ หลอดนะคะ หรือใช้ dropper นะคะ ดูดสี เอ่อ ดูดน้ำนะคะ ลงมาใส่ในสีที่เราใส่รอไว้ในจานสี เราจะไม่ใช้วิธีการเทน้ำรอไว้ก่อนแล้วเอาสีใส่ตามลงไปไม่เอานะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำงานทางทัศนศิลป์เรียบร้อยแล้วได้งานสมอย่างที่ปรารถนาแล้ว สิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำในอีกต่อไปก็คือ เก็บอุปกรณ์นะคะ ล้างพู่กันล้างและเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ จานสีนำไปล้างนะคะ อย่าทิ้งไว้ให้เกลอะกรังนะคะ แบบนี้ไม่เอาเนี่ยเหมือนกับที่เพื่อนๆนักเรียนทำไว้เนี่ยนะคะ พอไม่ล้างแล้วมันเกลอะกรังนะคะ แล้วมันก็จะ ติดอยู่แบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ เพราะนั้นล้างอุปกรณ์เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ขวดน้ำที่เป็นขวดที่เราล้างพู่กันก็เททิ้งแล้วก็ ล้างขวดให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ขวดขวดหรือแก้วน้ำที่เราจะใช้ในการทำงานทัศนศิลป์แล้วก็ เก็บไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ต่อไปนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็น ความรู้เบื้องต้นของการ ใช้สีประเภทสีน้ำนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องการทำงานของ สีน้ำนะคะ กันใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ในเรื่องของ การใช้สีน้ำก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเราไปเริ่มลงมือทำงานด้วยสีน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย